สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพอกันใน อี พี ที่ สิบแปด นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบรีวิว พิณโป่งไฟฟ้าไม้ประดู่แดงสามสายนะครับ ก่อนส่งนะครับ ผมจะมารีวิวให้เบิ่งสเปคสเปคทุกสัดส่วนนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ส่งไปจังหวัดอุดรธานีนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ น่าจะสั่งเป็นตัวที่ห้าแล้วนะครับ ก่อนอื่นต้องขอบพระคุณ หลายๆนะครับสำหรับลูกค้าท่านนี้นะครับ สนับสนุนมาโดยตลอดนะครับ เป็นลายไม้สวยงามธรรมชาตินะครับ โทนสีจะออกเป็น โทนด้านๆนะครับ โทนด้านนะครับ เงาอมด้านนะครับ ด้านหลังครับ ด้านหลังนะครับ ด้านข้างครับ สำหรับด้านข้างจะมีลายนะครับลายขาวขาดแดงนะครับ สวยงามเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ ข้างนี้ก็จะมีอยู่นิดๆนะครับ ผมว่ามันจะ เหมือนการทำทำลายนะครับ ลายด้วยธรรมชาตินะครับ สวยงาม อีกแบบหนึ่งนะครับ ด้านหน้าหลังนะครับ จะเป็นแก่นล้วนนะครับ หน้าหลังแก่นล้วนนะครับ หัวนาคถอดได้นะครับ สำหรับหัวนาคนะครับ ผมว่าโทนสีมันจะเข้ากันกับสี สีขาดพอดีนะครับ เห็นไหมครับ จะรับกันพอดีนะครับ สวยงามอีก แบบหนึ่งนะครับ ครบทุกสัดส่วนแล้วนะครับ ผมมาเบิ่งแป้น fingerboard จะเป็นไม้พยุงนะครับ ยองไม้พยุงนะครับ ไม้คาดคาดหัวนะครับ จะเป็นไม้พยุงด้วยกันนะครับ เหล็กขันคอนะครับ ปรับได้นะครับ เหล็กขันคอปรับได้ fret ออกโค้งๆนะครับ action ต่ำเล่นง่ายสบายมือนะครับ การเขาไม้แบบแนบสนิทนะครับ เห็นไหมครับ แบบแนบสนิทเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ ครบทุกสัดส่วนแล้วนะครับ ผมจะ ให้ฟังเสียงกันเลยนะครับมาฟังเสียงโป่งธรรมดานะครับ แล้วฟังต่อเนื่องภาคไฟฟ้าไปเลยนะครับ อ่าผ่านไปนะครับในรูปแบบโป่งธรรมดานะครับ ผมว่าเสียงมันออกออกอ่าก้องๆนวลๆนะครับโยนๆสไตล์พิณโบราณนะครับ อ่าของไม้ประดู่กับไม้ขนุนจะ โทนเสียงกับอ่าออกเป็นคนละโทนนะครับ ผมว่าไม้ประดู่มันจะออกนุ่มๆนุ่นออกนิ่มๆนะครับ แต่อาจจะบ่พุ่งคือจั่ง ไม้ขนุนนะครับ แต่ว่าความกังวานความอ่าเสนาะหูผมว่าไม้ประดู่ จะ เสียงนวลดีกว่านะครับ เห็นบ่ครับ อ่าที่นี่นะครับมาฟังต่อเนื่องอ่าภาคไฟฟ้าไปเลยนะครับ อ่าปล่อยสัญญาณมาคือเก่านะครับ เสียบเข้าไปโดยตรงเลยนะครับ อ่าโอเคครับเอามาฟังเสียงในรูปแบบภาคไฟฟ้าครับ ผ่านไปนะครับในรูปแบบภาคไฟฟ้านะครับ ตอบสนองการเล่นเป็นอย่างดีนะครับขออนุญาตปิดตู้แอมนะครับ เล่นได้สองระบบนะครับสำหรับท่านที่อยากจะไปซ่อมใส่ซาวดนตรีนะครับ ฝึกเล่นเข้าจังหวะนะครับ ฝึกไปนำจังหวะดนตรีนะครับ รุ่นนี้นะครับ ตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับลูกค้าใหม่นะครับอยากจะสั่งทำนะครับ โทรเข้ามาสอบถามได้นะครับหรือจะแอดไลน์เข้ามาที่เบอร์โทรนะครับมาพูดคุยมาสอบถามกันก่อนได้นะครับ รับรองว่าพิณทุกตัวนะครับสเปคใกล้เคียงกันนะครับลายไม้ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ช่างทำคนเดียวกันนะครับ โอเคครับครบทุกสัดส่วนทุกมุมมองแล้วนะครับ สำหรับถ่ายคลิปนี้นะครับขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากไว้นำแน่ก็แล้วกันนะครับกดติดตามให้มากๆนะครับจะได้รับชมคลิปใหม่ๆไปนำกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบสำนี้ครับสวัสดีครับ